สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านไพ่ยิปซีนะครับพยากรณ์ดวง คลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาพฤษภนะครับลัคนานะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวลัคนานะครับลัคนาพฤษภนะครับหากว่าท่านใดที่ไม่ทราบลัคนานะครับ ไม่สามารถทราบลัคนาได้ก็บางทีท่านที่ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอนนั่นเองนะครับก็ทำให้ท่านไม่สามารถรู้ลัคนาได้นะครับก็ทำให้ท่าน นั้นก็ ไปเลือกดูที่เป็นการพยากรณ์ในลักษณะของราศีพฤษภได้นะครับซึ่งมีทำคลิปควบคู่กันมานะครับสำหรับผู้ที่ไม่ทราบลัคนานะครับก็สามารถดูดวงของท่านเกี่ยวกับวันเกิดนะครับวันเดือนเกิดของท่านที่แบ่งออกตามเป็นราศีนะครับก็ทำให้มี ออกมาควบคู่กันไปนะครับทั้งคลิปที่เป็นชาวราศีนะครับแล้วก็คลิปที่ สำหรับผู้ที่ทราบลัคนานะครับก็สามารถดูได้เช่นกันเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมานะครับก็ให้พิจารณาในการรับชมรับฟังนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานให้คำพยากรณ์ดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จขึ้นจริงสมหวังจริงให้กับผู้ที่เป็นชาวลัคนาพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนในทุกรูปแบบนะครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงในครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายนนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวลัคนาพฤษภนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับ ก็มากันดูก็ก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาพฤษภนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับว่าจะเป็นไปในทางใดบ้างนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านไพ่จะบอกอะไรนะครับให้พอรู้แนวทางที่จะไปสู่ของความสำเร็จส่งผลในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายได้รายรับที่จะมีเข้ามาไพ่พยายามจะดีดออกมานะครับใบแรก สิบเหรียญนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับไม่ว่าจะจับทำอะไรช่วงนี้นะครับก็สู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ว่าเทพจะไร้อุปสรรคปัญหานะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรมาเข้ามาก็ตามนะครับก็ สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งไปสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับบางท่านอาจจะมีในเรื่องเกี่ยวกับโครงการอะไรใหญ่ๆนะครับสำคัญสำคัญที่ส่งผลประโยชน์ในเรื่องของรายได้รายรับมากมายที่จะมีเข้ามานะครับก็สร้างความสำเร็จความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับชาวลัคนาพฤษภนะครับแล้วก็ The Tower นะครับไพ่ขึ้นมาในสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับที่มีเข้ามาถ้าว่าก่อนหน้านี้สถานการณ์การงานธุรกิจของ ชาวลัคนาพฤษภนะครับไม่มีการเติบโตไม่มีการกระเตื้องหรืออยู่นิ่งอยู่กับที่ในการที่จะไม่ส่งผลประโยชน์ผลรายรับอะไรเข้ามามากมายนะครับสถานการณ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วเหมือนสายฟ้าแลบเหมือนสายฟ้าฟาดนะครับเข้ามาทำให้ท่านพลิกสถานการณ์ของความสำเร็จความเติบโตเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างรวดเร็วที่จะส่งผลรายได้รายรับผลประโยชน์ ผลทรัพย์สินเงินทองเข้ามากับผลกำไรผลประโยชน์เข้ามานะครับด้วยความรวดเร็วสู่ความเติบโตนะครับ เรียกว่าพลิกขวามือนะครับแล้วก็ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์นะครับสิบถ้วยกับความสำเร็จที่มีเข้ามานะครับทำให้มีรายได้รายรับเข้ามาเติมเต็มในครอบครัวให้มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จนะครับการทำงานธุรกิจของท่านนะครับไม่ว่าจะทำกับคนในครอบครัวก็ตามนะครับหรือในร่วมเพื่อนร่วมองค์กรต่างๆนะครับก็ได้รับการสนับสนุนสามัคคีส่งเสริมกันในทิศทางที่ดีที่มีเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็สถานการณ์นั้นได้รับการส่งเสริมสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็วอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็การขยับขยายเติบโตอย่างต่อเนื่องสามไม้เท้านะครับไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่กับความสำเร็จนั้นแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีการมองการไกลข้ามน้ำข้ามทะเลมองการในการที่ขยายความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลให้มีการวางแผนในการที่จะขยับขยายไปถึงต่างประเทศนะครับก็จะได้พบปะผู้คนมากมายในช่วงนี้นะครับแม้จะได้รับพลังสนับสนุนจากคนในครอบครัวแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ต้องไปหาระดมความรู้ความคิดความอ่านของบุคคลรอบ นอกนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มกับผู้ที่ก็มีประสบการณ์กับความสำเร็จมากมายนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆนะครับมาใช้เป็นพลังในการขับเคลื่อนในการสื่อสารใดๆในช่วงนี้ก็เกิดความสำเร็จเติบโตอย่างต่อเนื่องใครที่ทำธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับก็มี เอฟ ซี เข้ามาผู้ติดตามมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขยายอาณาเขตกว้างขวางกับความเติบโตเรียกว่าพลังของวาจาของท่านในช่วงนี้นะครับนะครับในการที่จะทำให้ท่านนั้นสู่การขับเคลื่อนสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีวาจาเป็นทรัพย์วาจาดึงดูดผลประโยชน์ทรัพย์สินเข้ามาสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับให้กับชาวลัคนาพฤษภนะครับแล้วก็การพัฒนาเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ แปด ไม้เท้านะครับใครที่ว่างงานอยู่นะครับสถานการณ์นั้นก็จะเข้ามางานเข้ามาแบบรวดเร็วบางทีท่านก็คาดไม่ถึงนะครับว่าจะมีโอกาสของการมีงานเข้ามานะครับบางทีอยู่ๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะครับก็ได้ข่าวดีนะครับบางทีไปสมัครงานเอาไว้ก็ลืมนะครับว่าจะไปสมัครที่ใดเอาไว้บ้างนะครับก็อยู่ๆก็มีการเรียกตัวเข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆนะครับหรือบางทีอยู่ๆก็มีใครเดินทางมาพบมาเจอแล้วก็รู้ว่าท่านว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในการที่จะ ยื่นโอกาสหน้าที่สำคัญสำคัญการงานที่จะมีอาชีพต่อไปนะครับหรือบางท่านก็อยู่ๆนะครับ ทำงานอะไรที่เป็นงานอดิเรกนะครับที่ทำทำอยู่แล้วก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีอยู่ๆก็จุกคิดขึ้นมานะครับเรียกว่าจุกคิดขึ้นมาแบบสถานการณ์ที่ไม่ทันคาดคิดมาก่อนไม่ได้วางแผนเตรียมการอะไรมาก่อนนะครับอยู่ๆก็ คิดขึ้นมานำมาสร้างรายได้รายรับขึ้นมาอย่างกระทันหันก็ทำให้ท่านนั้นมีความ อุดมสมบูรณ์ต่อไปกับการที่จะมีรายได้รายรับเข้ามานะครับก็เรียกว่ายกงานอดิเรกมาให้เป็นระดับของอาชีพต่อไปที่จะสร้างรายได้รายรับแล้วก็พัฒนาเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับโอกาสของบางท่านนะครับในการที่จะขยับขยายอย่างที่กล่าวมานะครับในการติดต่อกับชาวต่างชาติไปลงทุนกับชาวต่างชาติหรือเดินทางไปลงทุนในต่างประเทศบางครั้งก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีบางสถานการณ์อาจจะบางท่านไม่ได้คิดไม่ได้เตรียมการอะไรไม่ได้วางแผนอะไรออกมาก่อนหน้านี้นะครับอยู่ๆก็มีการ คิดขึ้นมาแบบรวดเร็วกระทันหันบางทีก็สังคมก็ส่งเสริมหรือคนในครอบครัวนะครับก็สนับสนุนอยู่ๆก็ได้แนวคิดที่ดีๆนะครับในการที่จะตัดสินใจไปลงทุนในต่างประเทศขึ้นมาอย่างกระทันหันได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือบางท่านทำธุรกิจอะไรเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็อยู่ๆก็ ไม่คาดคิดนะครับอยู่ๆก็มาตัดสินใจในการที่จะไปจับฉวยธุรกิจใหญ่ๆนะครับเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรขึ้นมาที่จะสร้างผลประโยชน์ผลกำไรเข้ามามากมายนะครับก็เป็นการพัฒนานะครับจากการเคยทำธุรกิจเล็กๆแล้วก็พัฒนาไปสู่ธุรกิจใหญ่ๆเติบโตที่จะสร้างผลกำไรผลประโยชน์เข้ามามากมายต่อไปนะครับ แล้วก็ไพ่จะดีดออกมาอีกเช่นกัน The Magician นะครับในเรื่องของอรินะครับไม่ว่าอะไรจะตามนะครับที่เป็นอุปสรรคปัญหากับท่านเป็นอริเป็นศัตรูท่านจะรู้จักในการที่จะโน้มน้าวใช้วาจานะครับการใช้สื่อสารต่างๆนะครับเพื่อให้ศัตรูนั้นกลายมาเป็นมิตรอริที่เป็นปัญหาจะกลายมาเป็นตัวส่งเสริมให้เราสู่ความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีท่านเป็นนักพลิกวิกฤตและเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะสร้างสถานการณ์ต่างๆของการเริ่มต้นอะไรที่ในทิศทางลบๆนะครับท่านก็จะสร้างโอกาสของการเริ่มต้นในทิศทางบวกเข้ามานะครับก็เป็นตาพลิกวิกฤตพลิกสถานการณ์ต่างๆนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตอะไรที่ร้ายๆพลิกกลายเป็นดีในทิศทางที่รวดเร็วนะครับก็เป็น ท่านมีอุปกรณ์พร้อมมี อาวุธครบมือนะครับโดยมีความเป็น The Magician พร้อมที่จะฟันฝ่าและก็เริ่มต้นอะไรไปสู่ของความเติบโตได้อย่างรวดเร็วอย่างฉับพลันนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นในกับชาวลัคนาพฤษภนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดี แล้วก็เป็นบริหารจัดการในทิศทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใครที่มีคู่รักคู่ครองหรือคนคบอยู่อะไรก็ตามหรือเพศตรงข้ามนะครับหรือพลังของหุ้นส่วนก็ตามนะครับก็เป็นพลังเข้ามาเสริมศักยภาพที่ทำให้ท่านนั้นมีศักยภาพในการบริหารจัดการสู่ความเติบโตสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาแบบจุกจิกก็ตามนะครับก็คลี่คลายแก้ไขได้อย่างรวดเร็วให้ราบคาบสำเร็จนะครับพลังคนในครอบครัวนะครับก็เกื้อกูลสนับสนุนคนรักอะไรก็ตามนะครับหรือมิตรภาพในองค์กรนะครับเพศตรงข้ามนะครับหรือหุ้นส่วนนะครับก็เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งในการที่ท่านมีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาต่างๆสู่ความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ หนึ่งเหรียญนะครับในเรื่องของมรณะนะครับอะไรที่ก่อนหน้านี้ตั้งว่าทำให้การงานธุรกิจของชาวลัคนาพฤษภนะครับมีเรียกว่าเจ็บป่วยในทางธุรกิจหรืออ่อนแอลงไปไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นพลิกวิกฤตโอกาสได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มาสร้างโอกาสของการเริ่มต้นอย่างมีคุณค่านะครับไปสู่ความเติบโตที่จะมีในเรื่องของ โชคลาภในเรื่องความสำเร็จในการงานธุรกิจของท่านนะครับมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆที่บางท่านก็ในเรื่องโครงการสำคัญสำคัญใหญ่ๆนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับบางท่านอาจจะไปจับฉวยในโครงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างผลประโยชน์กำไรมากมายหรือบางท่านอาจจะเป็นโครงการอะไรนะครับที่คว้าโอกาสเข้ามากับการช่วงชิงโอกาสในโครงการในต่างประเทศก็ได้นะครับที่อาจจะส่งผลกำไรผลประโยชน์มากมายนะครับที่ท่านได้รับเข้ามาสู่ความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องที่จะส่งผลโชคลาภกับความสำเร็จในการงานเพราะว่ามีโอกาสนะครับเพราะในเรือนมรณะเกี่ยวกับถิ่นแดนไกลโพ้นกับการไปลงทุนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับที่จะมีเข้ามาแล้วก็เป็นธุรกิจหรือเป็นการงานหน้าที่ที่สร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สู่ ลาภผลในทิศทางที่ดีให้กับชาวลัคนาพฤษภนะครับ แล้วก็ในเรือนที่เก้าในเรื่องของความเจริญเติบโตมากกว่าเดิมนะครับ The Lover นะครับการงานที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ด้วยการทุ่มเทนะครับแล้วก็จะเป็นเส้นทางใหม่ๆด้วยนะครับที่มีเข้ามาใครที่มีอาชีพอยู่แล้วในตำแหน่งประจำนะครับก็จะมีอาชีพตำแหน่งใหม่เข้ามาด้วยอาจจะทำให้ท่านมีเรียกว่าควบสองตำแหน่งสามตำแหน่งก็ได้สำหรับบางท่านนะครับที่จะสร้างความเติบโตระดับ มากยิ่งขึ้นด้วยความรักด้วยความเมตตาปราณีของท่านนะครับบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มอบโอกาสเลื่อนในระดับของความเติบโตเลื่อนขั้นยศเลื่อนเงินเดือนขึ้นสู่ความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีหรือใครที่ทำธุรกิจ อยู่แล้วก็จะมีการเพิ่มธุรกิจใหม่หรือใครที่ทำหน้าที่ตำแหน่งประจำไม่มีธุรกิจก็จะมีการเริ่มต้นในการสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมานะครับก็ทำให้มีทั้งตำแหน่งประจำ อาชีพหลักๆแล้วก็มีอาชีพธุรกิจส่วนตัวเข้ามาอีกเป็นการสร้างรายได้รายรับเข้ามามากกว่าเดิมหลายๆเส้นทางนะครับหรือใครที่ว่างงานนะครับก็มีความเติบโตในเรื่องงานที่เข้ามาทำให้ท่านมีอาชีพในการเติบโตต่อไปหรือใครที่ ยกระดับงานอดิเรกขึ้นมาเป็นการสร้างรายได้อาชีพขึ้นมาก็เป็นทิศทางของการเพิ่มเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับไปสู่ทิศทางของ ความสำเร็จที่มีเข้ามากับชาวลัคนาพฤษภนะครับและก็ ในเรื่องของธรรมะในเรือนที่สิบนะครับไปแต่สำหรับใบแรกเจ็ดดาบนะครับอะไรก่อนหน้านี้ที่ทำให้ท่านนั้นห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ไม่กล้าที่จะผลีผลามในการที่จะ เดินหน้าต่อไปด้วยรวดเร็วนะครับหรืออะไรมาเป็นตัว ดึงจุดรั้งไว้ทำให้การเติบโตของท่านเป็นไปอย่างล่าช้าก่อนหน้านี้นะครับต่อไปนี้ท่านจะพลิกวิกฤตนะครับก็เรียกว่าพลิกสถานการณ์อย่างรวดเร็วอย่างที่กล่าวมานะครับก็ไปสู่การพุ่งตัวสู่ความเติบโตเป็นสร้างความพึงพอใจให้กับท่านนะครับในเรือนที่สิบเอ็ดที่จะสร้างเรื่องของโชคลาภความเติบโตเข้ามามากกว่าเดิมนะครับที่ทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์ความสำเร็จอะไรที่เคยชักช้าเคย ไม่กล้าในการเติบโต ทำให้เป็นตัวถ่วงอะไรก็ตามนะครับต่อไปนี้ท่านจะพุ่งตัวอย่างรวดเร็วไปสู่เป้าหมายของความสมหวังสมปรารถนาสู่ผลโชคลาภเข้ามาเกื้อกูลบางทีก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาผู้ เป็นที่ปรึกษาผู้รอบรู้นะครับมาเป็นพี่เลี้ยงในทิศทางที่ดีในเรือนของความวินาศนะครับอะไรที่ส่งผลให้ท่านนั้นติดขัดหรือชักช้าหรือไม่ค่อยจะเดินเติบโตหรือไม่ค่าผลีผลามอาจจะด้วยรู้ไม่เท่ารู้เท่าไม่ถึงการหรือด้วยความกระจ่างชัดในหน้าที่การงานของท่านยังไม่แจ่มแจ้งอะไรก็ตามนะครับจะมีผู้เข้ามาให้คำปรึกษาให้ความรู้ให้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นให้สร้างความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นที่จะให้ท่านนั้นไปสู่กองความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับก็ได้รับพี่เลี้ยงที่ปรึกษาที่ดีหรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมเพื่อสร้างความแข็งแกร่งนะครับเพื่ออะไรที่ยังไม่รู้ก็ศึกษาให้รู้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนำมาพัฒนาให้การงานที่เกิดจากช้านั้นพุ่งตัวเดินหน้าอย่างรวดเร็วสร้างความพึงพอใจที่กับความสำเร็จที่จะมีเข้ามานะครับและก็ไพ่ในรวมสรุปก็คือ ความสำเร็จที่เข้ามาอย่างมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ The Empress ความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมั่นคงอย่างต่อเนื่องในตลอดหนึ่งปีสิบสองเดือนนะครับก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จนั้นที่จะ มั่นคงและก็สร้างรายได้ระดับเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสิบสองเดือนนั่นเองนะครับก็มีความมั่นคงที่จะสร้างความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้กับท่านอย่างต่อเนื่องกับผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ที่มีเข้ามามากมายนะครับแม้จะมีความสำเร็จอยู่แล้วก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับในการที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆดีๆในการที่จะไปสู่ของความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับให้ ขยับขยายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นกับความสำเร็จทีนี้มาดูในเรื่องของ การเงินนะครับชาวลัคนาพฤษภนะครับว่าการเงินของท่านในช่วงนี้อะไรต้องรู้บ้างนะครับในเรื่องของการเงิน ในวันครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายนนี้นะครับ Judgment นะครับการเงินที่เข้ามาตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครสภาวะทางการเงินก่อนหน้านี้นิ่งตัวนะครับไม่ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่ก็ตามนะครับต่อไปนี้การเงินของท่านจะเข้ามาแบบคึกคักนะครับเรียกว่ามีชีวิตชีวาที่เงินหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เคยตกค้างยังไม่ได้รับชำระนะครับก็จะมีเข้ามาในเรื่องของมรดกทรัพย์สินที่รอคอยก็มีโอกาสเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับในเรื่องของการมีมีวนวาสนาในเรื่องของโชคลาภอะไรก็ตามนะครับที่จะเข้ามาทำให้การเงินของท่านนั้นมีความคึกคักอุดมสมบูรณ์นะครับที่มีเข้ามาเติมเต็ม และก็ความสำเร็จ สร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับ The World เรียกว่าโลกทั้งโลกอยู่ในกำมือของท่านนะครับเงินตราที่มาจากธุรกิจต่างๆความสำเร็จในเงินตราทั้งในประเทศเงินตราจากต่างประเทศนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาสร้างความอุดมสมบูรณ์จากมาในความสำเร็จในธุรกิจของท่านในผลทางการผลิตทางเกษตรอะไรก็ตามที่สร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างคึกคักอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีเงินใช้จ่ายด้วยความอุดมสมบูรณ์มีเหลือเก็บเหลือใช้บางท่านก็จะได้มีเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามามาปิดบัญชีอะไรในเรื่องของรายจ่ายต่างๆนะครับที่มีการชำระกันมาเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ๆโตๆมาเพื่อปิดบัญชีเหล่านั้นให้ยุติลงนะครับแล้วก็ทำให้ท่านเป็นอิสระกับการชำระในการต่างๆแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยความ เติบโตนะครับอัศวิน ถือถ้วยนะครับพลังแห่งความรักพลังแห่งความเมตตาปราณีนะครับที่จะจะสร้างรายได้รายรับเข้ามาให้กับชาวลัคนาพฤษภอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะครับที่บางทีความรักความเมตตาโอบอ้อมอารีของผู้อื่นนะครับที่ส่งเสริมสนับสนุนทางการเงินเข้ามาให้ท่านได้รับอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยความ คล่องตัว ที่ บางทีเกิดจากมาจากส่งผลความสำเร็จการงานธุรกิจของท่านนะครับที่มีความใส่ใจมีความเอาใจใส่มีฉันทะในการที่จะดูแลให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นพลังดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับและก็ห้าดาบอะไรที่เป็นสภาวะทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับที่ทำให้เกิดกับชาวลัคนาพฤษภนั้นนะครับสถานการณ์นั้นจะมีการสงบลงนะครับแล้วก็ไปสู่กองการฟื้นฟูบูรณะนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับไปใบเด็กมาถ้าก่อนหน้านี้มีการนิ่งตัวในทางการเงินนะครับเงียบเหงาซบเซาต่อไปนี้ก็กลับมาฟื้นคืนชีพทางการเงินนะครับมีชีวิตชีวาการเงินหลั่งไหลเข้ามาแบบคึกคักนะครับเหมือนการเงินเหมือนเงินมีชีวิตนะครับในการที่จะเดินทางเข้ามาท่านด้วยความรักนะครับที่มีรักเงินรักท่านนะครับที่รักอยากจะเข้ามาท่านอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็นปัญหาก็สงบลงแล้วก็การเงินฟื้นฟูสู่ความรุ่งเรือง สู่การเติมเต็มนะครับก็เรียกว่าพลิกสถานการณ์แบบรวดเร็ว The Tower นั่นเองนะครับอะไรที่เป็นปัญหานะครับทางการเงินยุติลงแล้วก็สู่การฟื้นฟูการเงินด้วยความ คึกคักเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาแบบสายฟ้าแลบนะครับก็บางทีก็เกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินกับความสำเร็จต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจอะไรที่เคยซบเซานะครับก็จะเกิดความพึงพอใจขึ้นนะครับเพราะว่าในเรื่องของบางทีที่ผ่านมาในธุรกิจต่างๆนั้นทำให้ท่านเงียบเหงาแต่ต่อไปนี้ท่านจะมีความพึงพอใจกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้การเงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยความเติบโตไม่ว่าธุรกิจการตัวการค้าการขายธุรกิจต่างประเทศนะครับอะไรก็ตามผลทางด้านเกษตรที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับก็ทำให้ไพ่ไทยสำรับท่านเป็นผู้มี ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับราชาถือถ้วยเป็นผู้ที่ไม่ขาดแคลนเงินอีกต่อไปจะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องมีใช้มีจ่ายนะครับและมีโอกาสในการที่จะไปเบื่อเผื่อแผ่กับผู้อื่นได้ด้วยนะครับในการเอื้อเฟื้อกับการที่ท่านมีเข้ามามากมายนะครับเพราะว่าท่านจะพลิกวิกฤตทางการเงินอย่างรวดเร็วนะครับหรือใครที่มีปัญหาทางการเงินบางทีก็มีผู้เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับที่มาช่วยเยียวยาท่านในพลิกวิกฤตทางการเงินของท่านหรือบางท่านก็อย่างที่กล่าวโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะครับที่ทุ่มเทนะครับที่จะดึงดูดเงินบางทีก็มีโอกาสนะครับคว้าโอกาสที่ท่านแข่งขันแล้วก็ได้คว้าโอกาสใหญ่ๆที่จะสร้างของการเริ่มต้นกับโครงการที่จะมีผลมากมายนะครับที่มีผลกำไรผลประโยชน์ทั้งโครงการในประเทศบางท่านก็โครงการในต่างประเทศที่จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายละครับแล้วก็ธุรกิจการสื่อสารออนไลน์นะครับก็ เป็น ทำให้ท่านนั้นดึงดูดเงินเข้ามาได้อย่างรวดเร็วนะครับอย่างวันต่อวันนะครับที่ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวธุรกิจสื่อสารออนไลน์ที่มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับก็เส้นทางทางการเงินของ ชาวลัคนาพฤษภนะครับในช่วงนี้ถ้าใครมีวิกฤตทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับก็จะยุติลงแล้วก็พลิกวิกฤตอย่างรวดเร็วที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหลายๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะต่างมรดกทรัพย์สินบางท่านนะครับหรืออะไรที่ยังไม่ได้รับชำระเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับและในเรื่องของ ธุรกิจต่างๆหรือในเรื่องผลทางเกษตรกรรมแต่ก่อนหน้านี้มันซบเซานะครับต่อไปนี้มัน จะได้รับการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในการที่จะดึงดูดรายได้รายรับนะครับความรักความเมตตาปราณีนะครับก็ก็พ่อมาดีเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับมีผู้เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมเข้ามาดูแลทางการเงินอย่างต่อเนื่องโดยความคล่องตัวธุรกิจสื่อสารออนไลน์ก็ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับของ ไพ่จะดีดออกมานะครับอะไรที่ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงอย่างมีคุณค่านะครับก็ได้รับการใส่ใจและดูแลเติบโตต่อไปอย่างนั้นอย่างมั่นคงนะครับ และก็เดินหน้าต่อไปด้วยความ สุขความอุดมสมบูรณ์มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่ดูแลเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจ The Lover นะครับ ที่มีความผูกพันสัมพันธ์ดูแลซึ่งกันและกันด้วยความรักด้วยความห่วงใยมีปัญหาอะไรก็คุยกันหันหน้ามองหากันนะครับก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลต่อเนื่องในทางที่ดีเติมพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันนะครับก็ทำให้มีความคลั่งไคล้ในการดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นมีความชุ่มฉ่ำมีคุณค่าอย่างต่อเนื่อง The Devil นะครับ และก็ คุยกันถึงความมั่นคงการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับหรือคนคบก็ตามนะครับที่มีการมองเป้าหมายของการร่วมชีวิตกันที่ในเกิดขึ้นในอนาคตโดยความมุ่งมั่นด้วยกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาจะรับการคุยกันเพื่อยุติปัญหาต่างๆห้าดาบนั้นนะครับเพื่อให้สงบลงแล้วก็ไปสู่ทิศทางนะครับอะไรในเรื่องของความเป็นพ่อแง่แม่งอนกันนะครับอะไรที่ขัดแย้งอะไรที่เป็นตัวปัญหาในความสัมพันธ์นั้นนะครับจะรับการตัดจบนะครับตัดจบลงด้วยความราบเรียบในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็สร้างความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นความเป็นเสถียรในความรักความสัมพันธ์สีไม้เท้านะครับที่จะดำเนินการต่อไปไปไทยสำรับนะครับสามใบอะไรที่เป็นปัญหาทำให้เกิดความขัดแย้งไม่ลงรอยกันบ้างอะไรบ้างแล้วก็สร้างปัญหาให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจก่อนหน้านี้นะครับจะได้รับการตัดจบลงแล้วก็สร้างความเป็นเสถียรมั่นคงที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์เสถียรดูแลใจใส่เอาใจใส่กันด้วยความห่วงใยด้วยความใส่ใจด้วยเสน่หานะครับ ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหรือคนคบนั้นนะครับก็เดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องที่มีเป้าหมายชัดเจนที่จะดูแลเอาใจใส่กันอย่างมีคุณค่านั่นเองนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงนี้บางคนนะครับก็มีโอกาสตั้งเกิดความรักที่มีเข้ามาได้ด้วยนะครับบางท่านนั้นบางทีก็จะจบสภาวะของความเป็นโสดลงได้เช่นกันนะครับซึ่ง จะเป็น โอกาสของการเกิดขึ้นบางทีบางท่านมีการเดินทางนะครับอาจจะไปพบรักขึ้นในต่างถิ่นต่างพื้นที่ได้หรือบางคนก็จะพบรักกันต่างโลกสื่อสารออนไลน์ที่จะมีเข้ามานะครับที่จะทำให้เกิดความผูกพันกันขึ้นที่มีเจอกันแล้วคุยกันแล้วนะครับก็มีความจุกชะตาต้องใจมีความคลั่งไคล้ต่อกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับเป็นการเรียกว่าจะจบสภาวะของการไม่มีคนรักนั่นเองนะครับแล้วก็ไปสู่ของการเติบโตต่อไปในความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามาของคนโสดนะครับก็จะเป็นรักที่ดีๆที่จะเข้ามา ให้เกิดขึ้นนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวลัคนาพฤษภนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาพฤษภทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ